ไข่แน่นๆ ไข่เน้นๆเลยนะจ๊ะ รับประกันเคลมได้เลยจ้า คุณลูกค้าสนใจสั่งทักได้นะจ๊ะ ไข่ตั๊กแตนของครูกุ๊กก็ผลิตเองเลยค่ะ มาช่วยครูกุ๊กเก็บไข่ตั๊กแตนจ้ะนี่ค่ะ ค่อยๆควัดขี้ดินนะจ๊ะ บ้านครูกุ๊กเรียกว่าควัดนะจ๊ะ ค่อยๆซาวไปจ้ะ มันฝนตกเนาะนะเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยไข่เท่าไหร่นะคะ ถ้าดินเปียกเนี่ยเขาจะกลัวเลยนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม มาดูใกล้ๆหน่อยค่ะคุณนะ <laughs> สะออน สะออนค่ะ เอ้า อยู่ไหนเนี่ย นี่ไง นี่ค่ะ โอ้ นี่ไง นี่ไง นี่ไงละ นี่ไงคะ เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะคะ ฝั่งคุณน้าค่ะ คุณน้า คุณนามิต นามิตได้บ่นามิต <laughs> ค่ะ กำลังเก็บนะคะ คุณลูกค้าสนใจสั่งทักได้นะจ๊ะ ไข่ตั๊กแตนของครูกุ๊กก็ผลิตเองเลยนะจ๊ะ ไข่ตั๊กแตนสวยๆเลยนะจ๊ะ ฟาร์มตั๊กแตนบ้านครูกุ๊กค่ะ มีไข่ให้กับคุณลูกค้าได้เลือกหานะจ๊ะ ไข่สดๆ ไข่สวยๆเลยจ้ะ นี่ค่ะ คุณลูกค้า ครูกุ๊กรับประกันไข่ทุกฟอง ไข่ทุกฝักเลยจ้า
ดูค่ะ ไข่ตั๊กแตนอยู่ที่ 174 กรัมจ้า ไข่แน่นๆ ไข่เน้นๆเลยนะจ๊ะ รับประกันเคลมได้เลยจ้า ถ้าไม่ออกนะจ๊ะ นี่ค่ะ ครูกุ๊กอบไข่ตั๊กแตนไว้รอคุณลูกค้าก่อนนะจ๊ะ รออีก 14 วันจ้า น้องไข่ตั๊กแตนก็จะออกมายลโฉมจ้า วันนี้ครูกุ๊กเก็บไข่ตั๊กแตนจ้า ถาดนี้อยู่ที่ 174 กรัมค่ะ 1,000 บาทครูกุ๊กไม่ขายค่ะ เอาไปเลยจ้า 900 บาทค่ะ พร้อมส่งเลยจ้า